สวัสดีครับชุดนี้เป็นชุดที่3นะครับ ผมถ่ายล็อกกลางครับล็อกนี้เป็นล็อกกลางด้านท้ายตลาดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูกันครับ อ้าวเขาให้ไปถ่ายพ่อวัวสวย
รอขายคลิปก่อนแล้วรอหัวสวยๆ
อ๋อนี่เซียนมุ้ยนะครับมาจากคีรีมาศ
ขายงอสวยโอ้โหคู่นี้
คู่นี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ลูกพี่
น้อง 90,000ครับ
คู่นี้ร้อง 90,000 นะครับเป็นเล่มั่นครับหัวโล้น หัวโล้น หนึ่งตัวนะครับนี่
ทั้งคู่
โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้อายุดี นี่นะครับโชว์ความหล่อกันหน่อยครับนี่ทาสวยจัด โอ้เอาเสือมาขายด้วยเหรอครับพี่
โอ้เสือก็ขายได้พี่ดู
เสือก็ขายได้นะครับในตลาด
20,000 กว่า
เท่าไหร่ครับเอานั่นลิงนะ
ลิงกับเสือ
ตัวนั้นลิงนะครับ
ลิงเสือไอเห็น
<laughs> ตัวเท่าไหร่ครับ
62,000
<laughs> หกฮะ สามตัว สามตัว 62,000ครับรุ่นนี้ขายดีจัด ใครซื้อครับ
ไม่รู้นะมันตีกาน่ะ
ปั๊มเบอร์เรียบร้อยนะครับมีทั้งเสือทั้งลิงทั้งอีเหนครับตัวนู้นอีเหน สามชนิดเลย
ไปดูตัวกลางลิง
นี่เนี่ยลิงลิง <laughs> เรียบร้อยนะครับสามตัวสามตัวนี้ 62,000ครับ ไม่เท่ากันนะเล็กกลางใหญ่สามไซส์สามขนาดเลย
กูเลสวยอยากขายจัดเลย
นี่เล่คู่นี้ ร้องตัวละ 37,000 74,000ต่อได้ครับ 74,000ครับ ประมาณคู่นี้ครับ
ก็ได้90,000
เท่าไหร่ลูกพี่
92,000ครับ
92,000ต่อได้
ต่อได้ครับ
ได้เยอะไหมพี่
ได้หน่อยครับ
ได้หน่อยนึง
ครับลองใกล้ๆครับ
92,000 นะครับคู่นี้
อย่างงามเลย
ต่อได้ เหมาะสำหรับไปขุนต่อครับขุนไม่นานแบบนี้
แป๊บเดียวนะ
สวัสดีครับ <laughs> ได้กี่ตัวพี่ โทรแล้วไม่มี
นี่กำลังไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ถ่ายวิดีโอคลิปอยู่ครับพี่นี่พี่ตีน้อยครับพี่ตีตีน้อยฟาร์มนี่ได้กี่พ่วงลูกพี่
สี่พวง
สี่พ่วงโอ้โห ตายแล้วพี่ตีซื้อสี่พ่วงครับวันนี้ สวัสดีครับ ครับ งัวอะไรเอ่ย
ขึ้นรถมาแอมน้ำเลยผม
อ่าฮะ12คู่เป็นไงครับ
ไม่ได้เอาลงรถ
เดี๋ยวผมโทรหาครับเดี๋ยวผมทำธุระแป๊บเดียว เนาะเดี๋ยวผมโทรหาครับ แบบนี้เท่าไหร่ครับคุณพี่
38,000ครับ
ตัวไหนเอ่ย
ไอตัวโตๆแหละ
ตัวโตๆนะครับ3ตัว4ตัว2-3ตัวนั่นนะขีดไปแล้วขายแล้ว
ไอหัวล้นในพวกนี้แหละ
38,000ครับ ไล่มาให้ดูครับนี่ วัวชโลเล่เป็นโคพันตากนะครับนี่ ลักษณะนี้เป็นโคพันตากครับ ยังมีอยู่นะครับในจังหวัดตากยังมีนะครับแล้วตัวเล็กนี่นะครับ
38,500ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับนี่ โคพันตากยังมีอยู่ครับ
พอเขาจับไปแล้ว
เท่าไหร่ ข้างใน
เรื่องอะไรของมัน
40
40,000ไปกาญจนบุรีใช่ไหมครับลุงแดงซื้อเนาะจุดนี้อายุดี นั่นนี่ขายดีไหมครับอา
ขายดี ก็พอได้
หัว กำนัดที่แล้วนั่นไหนเยอะกว่าหัว
นัดนี้
เยอะเนาะแล้วราคาล่ะ
ราคาก็ไม่ต่างกัน ก็เหมือนกันนะราคาปกติ
ปกตินะครับไม่มีโดง นี่ตัวเท่าไหร่ครับ
นี่ตัวละ37,000
37,000ราคาร้องอยู่เนาะ5ตัว ร้องอยู่นะครับ 37,000ครับ มาดูข้อของน้าผินครับนานๆจะ มาหากันทีน้าผิน น้าผินครับ3ตัวเท่าไหร่ครับ ดูหัวของน้าผินนะครับ โอ้อายุดีป่ะ 44,500ครับ ไปไหนเอ่ย ไปอุบล ใช่ไหม ไปจวนเนาะ ไปอุบลราชธานีครับ 44,500กี่ตัว3ตัวเลยนะครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ด้วย อายุดีทั้งนั้นครับนี่สเปคเวียดนะสเปคเวียดนะครับพี่น้อง3ตัว เดินลุยกันต่อครับ วันนี้วัวเยอะนะครับ วัวมาเยอะหลายที่เลยคนซื้อก็เยอะ คู่นี้เท่าไหร่นะ ร้อง 76,000นะครับ คู่นี้ร้อง 76,000นะ สนใจติดต่อได้เลยอายุดีจัด นี่แหละพี่
นี่ตัวนี้ร้อง35,000
ตัวนี้ร้อง 35,000
ผู้นั้นร้อง82,000
คู่นี้ร้อง 82,000ร้องตัวละ 41,000นี่ครับ ดูเอานะครับ แม่แบบนี้ก็ขุนไม่นาน ในคอกพี่หนุ่มบ้านนอกละ หมดเลยไหมยกหมดเลยไหม เดี๋ยวไปดูของพี่หนุ่มบ้านนอกครับพี่บุญเกิดทีมอยู่ โอ้ขายให้ลุงแดงเท่าไหร่พี่ 44,000 แต่ตัวนี้นะ กี่ตัว 44,000นะครับขายแล้วครับ สวยครับวัวสายเหนือสวยจัด 44,000
ชุดนี้ขายข้างหลังเนี่ยขายแล้วนะโอ้
ครับลูกพี่10 ตัวนะครับ อายุดีทุกตัวครับเขาเน้นนะครับเน้นคัดอายุดีครับ ไม่ดีไม่เอามาขายให้นะครับ 44,000 ครับ10 ตัว เนี่ยครับ นี่นะครับ แบบนี้แล้วพี่ ตัวนี้แล้วพี่ ตัวเนี้ย ตัวนี้ขายไป 34,000 ครับ สามชุดนี้ยังเป็นวัวรอยเข้าขุนอยู่นะครับพี่น้องครับ เป็นรอยเข้าขุนครับ ชุดนี้ก็ไปตีน้อยฟาร์มครับ วัวสวยวัวหล่ออีกหนึ่งคู่ เท่าไหร่ครับ
ย้อยกับโกถามเท่าไหร่ย้อย
ยังไม่ได้ขายนะ
ลองเท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่แล้วลองเท่าไหร่
ลองมา82,000
82,000
ถ้าขายยังไม่รู้
รอด 80,000 แน่ รอดได้ <laughs> ลองอาเลยกัน
แม่ โอ้นี่ โอ้นี่
คู่นี้รอด 80,000 แน่
รอด 80,000 รอด 80,000 ได้เป้า
79,000 อ่ะ
โอ้หมาจนไงหมาเจอแล้วก็
ใครนะ ข้างในตัวอะไรพี่ย้อย
44,500
อีฝั่งนี้
หมดแหละ
ก็ของเราขายแล้วนะก็
ยังเลยพี่เดี๋ยว
ไม่ใช่ตัวเปียวตัวเดียว
ตัวเปียวอยู่ไหนเอ่ย
แน่ไม่เห็นก็เปียวกันโอ้
โอ้อะไรวะเท่าไรเนี่ยตัวเนี้ย
ปั๊มแล้ว
32,500
อ๋อขายไปแล้ว
โอ้เปียวถูกจริงวะ ถูกนะ
เราก็มาตลาดเราราคาดี
32,500ครับวัวเปียว
ใหญ่มาก
มันจะขึ้นเหรอเดี๋ยวนะ
งัวนักเลงด้วย
กลัวงัวไปทำอะไรกินแล้ว
เดี๋ยว
32,500
ครับผม
ราคาขัดตัวขายไปแล้ว
งัวเนาะ
400แน่นอนครับตัวนี้ติด400แน่ขุนแล้ว แบบนี้เท่าไรพี่ย้อย
44,500
44,500นะครับยกหมด ทุกตัวเลย
ไม่ใช่เด้อ
ทั้งยืนทั้งนอน
แทนไม่ซื้อช่างฝากหมาน้ำร้อนจะมาเอาไม่เห็นมันมาไหม
เดี๋ยวมาทำเนื้อแป๊บเดียว 44,500นะครับ 44,500ครับนี่ วัวนมตัวเดียวในตลาดราคาเท่าไหร่พี่ย้อย พี่ย้อยราคาเท่าไหร่
ช่างได้แล้วมันว่า30,000กว่าอะไรแล้วน่ะ
30,000 กว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ช่างมานะครับเขาช่างมา
มัน510 โลแล้วกัน
น้ำหนัก510 โลนี่ เขาขายวัวนมช่างมานะครับกิโลละประมาณ73 บาทตัวนี้ช่างได้510 โลครับ คูณเลยนะครับพี่น้องคูณเอาเลย
แวงมันเป็น500กว่าบอกช่าง510 โลเนี่ย มัน30,000เท่าไหร่ไหม
หัวเปียวมาจากไหนพี่ย้อย
ซื้อเขาหนองเสาเทียนอะไรนู่นนะ
อ๋อมาจากบ้านเราครับ ตัวนี้เป็นอะไรงี้แล้วของใครละ
ของไอ้นั้น
อ๋อ
ไหนบ้าง
นี่ใหญ่นี่ขายไปเท่าไหร่พี่เห็นไหมเท่าไหร่
นี่งอตะเขียวอ่ะ
อ๋อนี่ไปตีน้อยฟาร์มครับวัวใหญ่ครับ นี่ไปตีน้อยฟาร์มนะครับ
เจ็ดกว่า
ความตีน้อย
เอ๊ะเปลี่ยนจักรยานเลยหรือว่าลูกพี่
คันเก่ารถมันงัวมันเหยียบพัง
ไปขับยังไงงัวเหยียบพังแล้ว
เรียบร้อย
ไปปั่นยังไงงัวเหยียบพัง
ก็ มันงัวขัดหมดคอกเรามันรุดสะพายมาสวมดังอะโกขืนแจ้งอะ อยากจะปั่นจักรยานบ้างอะ
<laughs> แบบนี้ แบบนี้แล้วพี่ไปไหน
อันนี้งัวตะเขียว
อ๋อนี่ไปตีน้อยนะครับไม่รู้ราคา
ตีน้อย ไม่ราคาไม่คงที่ครับ
เอาไม่คงที่อ่ะชุดนี้เท่าไหร่ครับชาโลเล่2 ตัว ขายไปเท่าไหร่3 ตัว 40,000ลดเงิน 1,000 ตัวละ 40,000นะครับคูณ3เนี่ยมั้ง ตัวละ 40,000 คูณ 3ครับแล้วก็ลดเงินเป็น 1,000นะครับ โอเคครับผม ชุดนี้แล้วครั้งนี้รู้มั้ยคุณพี่ นี่รู้มั้ยพี่ติ๊ม นี่ขายกันแล้วนะครับไม่รู้ราคาครับไม่พบเจ้าของ วัวขายดีครับวันนี้วัวขายดีมาก ฝั่งนี้เป็นชาโลเล่ล้วนๆเลยครับ นี่เป็นชาโลเล่นะครับนี่ ไม่เจอเจ้าของครับขายหมดแล้ว ขายหมดแล้วครับพี่น้อง จะเดินเลาะไปอีกนะครับ พี่รู้ราคานี้ไหม อ๋อนี่ก็ขายแล้วอ๋อ มากี่ตัวพี่วันนี้ ขายหมดแล้ว ไปหามาอีก เดินเลาะคอกอีกนะครับ เอาให้ดูมุมนี้นะครับ 44,000 ครับ วัวสายเหนือครับ 44,000 พี่น้อยขายบางยังขายไปบางยังเนี่ย
ขายแล้วครับ ตัวละ26,000
อ่ะ
4ตัว แล้วก็ไอ้ตัวขาวนี่ 22,000ครับ
26,000 4ตัว 26,000 4ตัวตัวขาว
22,000
22,000 นี่
ครับ
แบบนี้ 26,000 นะครับ1 2 3 4ใครซื้อไปเอ่ย
เจ๊สุพรรณครับ
มาจากสุพรรณนะครับ
ครับสุพรรณบุรีครับ
จังหวัดสุพรรณบุรี หน้าใหม่มาหลายเจ้าเลยนะครับ ชุดนี้ครับ ตัวละ 27,000 ครับถามเจ้าของเขาแล้ว บอใบไม้ไปไหนไม่รู้ 27,000 นะครับชุดนี้ พี่อ้วน มีกี่ตัวครับ
สี่แล้วก็นู้นในนู้นสี่
นุ่นขายไปยัง
ขายแล้วครับ
อ้าวขอเช็คราคาหน่อยครับพี่อ้วน4ตัวเลย ตัวละ 40,700 ครับ ชาโรเล่ผสม ขายไปไหนครับพี่ หนองบัวเหนือไปจังหวัดตากครับ ที่เหลือกี่ตัวครับ
เหลือสี่ตัวครับ
4ตัวร้องตัวเท่าไหร่เอ่ย
32,500ครับ
32,500 ราคาร้องนะครับต่อได้อายุดีทุกตัว 32,500 บะมัน3ชาโรเล่1นี่ต่อได้ครับ มาถึงคอกวัวพี่สายฝนครับ ตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละ31,700ครับ
31,700 ขายแล้ว
ยังครับ
อ๋อร้องอยู่
ครับ
ตัวเนี้ยวากิวเนี่ย
วากิวนั้น52,000ครับ
เฮ้ย ไหนละคู่มันนะ
คู่มันครับคู่มันนี่ครับ
อ๋อพี่ไม่เอาไปให้พี่พุทธอ่ะ
พี่วุฒิตอนนี้หาพึ่งอยู่ครับยังไม่มา
<laughs> คู่นี้ 52,000 นะครับ
อ๋อผมอะไรเนี่ย
ผมพวงมาลัย ไปวะ คู่นี้นะครับวากิวครับ 52,000 ดำๆคู่นี้
เจิดอะ
นี่ขายไปยังไม่รู้
หัวนมอีกว่าเขานมอีกแก
เจิดขายไปแล้ว
ขายไปแล้วนะแต่ไม่รู้ราคา
ขายแล้วครับ
ไม่หนมล็อก
เท่าไหร่
วากิว
วากิวครับเนี่ยวากิว
บากิวเป็นบากิว
<laughs> โอเคครับจบหนึ่งแถวครับผมฝากติดตามไว้ด้วยครับ วัวเยอะนะครับวันนี้วัวเยอะ อ้าวมาดูแล้วคู่นี้ คู่เท่าไหร่ครับพี่
คู่ไหนครับ
วากิวกัต
52,000ครับ
นี่นะครับมีคนมาต่อมาดูแล้วครับ